วิธีการสั่งซื้อชุดอัปเกรด PARTNER นะคะ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ดรอปริช นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เลื่อนไปค่ะ กดคำว่าอัปเกรด PARTNER นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นหมวดของชุดสินค้าที่นักโปรโมทจะอัปเกรดกันนะคะ แต่ชุดสินค้าที่สุดปังสุดคุ้มที่สุดนะคะ ที่นักโปรโมทเลือกกันนะคะ ก็จะเป็นชุด สาม แถม เจ็ด ตัวนี้นะคะ จีก็จะเลือกเข้าไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเรากดหยิบใส่ตะกร้านะคะ แล้วเราก็กดไปที่รถเข็นค่ะ สินค้าเข้ามาอยู่ในหน้านี้แล้วนะคะ เรากดสั่งซื้อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเพิ่มที่อยู่การจัดส่งให้เรียบร้อยนะคะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะ ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรนะคะ ส่วนตรงไหนที่เราไม่มีอย่างเช่นถนนซอยนะคะ ให้เราใส่สัญลักษณ์ขีดเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ กรอกข้อมูลให้ครบทุกช่อง ช่องไหนไม่มีให้ใส่ขีดนะคะเนี่ยนะคะ แล้วเราก็ตรวจสอบได้เลยค่ะ ว่าเราใส่ครบไหมนะคะ เบอร์โทรถูกต้องไหม ที่อยู่ถูกต้องไหม เพราะว่าเคอรี่จะนำส่งสินค้าให้เรานะคะ และถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปไม่ครบเนี่ยค่ะ ระบบจะไม่ให้เรากดสั่งซื้อนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วกดคำบันทึกไปได้เลยค่ะ พอหลังจากบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดไปดูนะคะว่าที่อยู่เข้ามาหรือยัง อ่า อันนี้ที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเลือกการจัดส่งเราไม่ต้องเลือกนะคะ เพราะว่าบริษัทจะส่งสินค้าช่องทางเดียวคือเคอรี่นะคะ แล้วเราก็กดวิธีการชำระเงินค่ะ เรากดไปที่ คิว อาร์ Code นะคะ เลือกแบบ คิว อาร์ Code ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ ว่าชุดสินค้าถูกต้องไหม ราคาเท่าไหร่ รวมแล้วเบ็ดเสร็จนะคะ กดชำระเงินได้เลยค่ะ พอกดชำระเงินนะคะ ก็จะขึ้นให้เราทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าที่อยู่ถูกไหม ชุดสินค้าถูกไหมนะคะ แล้วเราก็กดคำว่าชำระเงินได้เลยค่ะ ขึ้นไปหน้านี้นะคะ ให้เรากดคำว่ายอมรับเงื่อนไขนะคะ แล้วกดยอมรับเข้าไปค่ะ จะขึ้นเป็นหน้า คิว อาร์ Code แบบนี้นะคะ คิว อาร์ Code จะมีเวลาแค่ เจ็ด นาทีนะคะ เราแคปจอนะคะ แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันธนาคารเราได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปสแกนจ่ายค่ะ หลังจากที่เราสแกนจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ลิงก์ พี เอ็น มาทันทีเลยค่ะ ของเราไม่มีปลายทางนะคะ เป็นสแกนจ่ายเข้า ดรอปริช โดยตรงเลยนะคะ